สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะแนะนำโต๊ะเลโก้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ สั่งซื้อได้ใต้ล่างคลิปได้เลยครับ เป็นรูปชอบเล่นครับ ชอบต่อนะครับ นี่จะเป็นโต๊ะชุดโต๊ะเนี่ยก็
จบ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 
อ่าใช่ชอบต่อใช่
ได้
โต๊ะเนี่ยจะประกอบด้วยชิ้นโต๊ะนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นชิ้นเลโก้นะครับ แล้วก็มีเก้าอี้นั่งนะครับนี่ก็เด็กก็จะชอบต่อครับ ฝึกจินตนาการ
รีวิวอยู่
ชอบต่อไหม
ตั้งต่อ
อ๋อชอบต่อชอบต่อนะครับ นี่ก็ต่อ เสร็จแล้วเนี่ยเนี่ยเห็นไหมต่อตามจินตนาการเห็นไหมต่อเป็น นี่สไลเดอร์สไลเดอร์ใช่ไหม
ก็
อ่าต่อเป็นสไลเดอร์
เออ
เนี่ยชุดต่อจะมีเยอะนะครับนี่ก็ต่อ สนุกไหมสนุกไหม
สนุก
นี่สนุกนี่ก็ต่อตามจินตนาการของเขานะครับ อ่า นี่เป็นสไลเดอร์นะครับ มาต่อกันนะ อ่ะต่อนะครับ ตัวเนี้ยสามารถพลิกได้ครับ เป็นโต๊ะกินข้าวก็ได้ถูกไหมบอส เป็นโต๊ะกินข้าวได้ไหม
กินได้ได้ได้
อ่าข้าวได้ก็ทำอย่างนี้อ่ะเอาขึ้นก่อน ก็เอาเนี่ยขึ้นมานะครับ ยกขึ้นมา เห็นไหมสามารถยกขึ้นมาได้
แต่ไม่กินได้กินได้เหรอ
อ่าเห็นไหมครับนี่นี่มีที่เก็บนะครับ
นี่
เปิดมาเป็นที่เก็บ เราถ้าเราคว่ำ เราคว่ำ นี่ครับ ก็เป็นโต๊ะเขียนหนังสือโต๊ะกินข้าวได้
ยิงได้เหรอ
ชอบโอเคไหมกินข้าวตรงนี้ไหม
ได้เหรอ
เขียนหนังสือได้ไหม
ดูได้
อ่าโอเค ต่อเลโก้ต่ออ่าหยิบหยิบชิ้นเลโก้มาหยิบชิ้นมา หยิบมา อ่า
อะไรต่อ
เอาอีก เอาไหนอีก อันนี้ตัวสไลเดอร์อ่าโอเคมา ครับอันนี้ก็เอามาต่อกันอีกนะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครสนใจสามารถสั่งซื้อใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ